เอาเลยครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับผม <laughs> โอเคครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาจีบสาวหรือว่ามาม่อสาวนะครับ คือวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะมาเอ่อสอนโหลด Free Fire X Max นะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> นะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่แบบยังโหลดไม่ได้ยังเข้าไม่ได้นะครับผมนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะสอนนะครับผมนะสอนแบบละเอียดเลยนะครับผมนะทุกคนและก่อนที่จะไปรับชมคลิปของผมนะครับก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับผมนะให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมนะทุกคนนะ <laughs> โอเคแล้วที่ขาดไม่ได้เลยเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะสำหรับช่องเราเลยนะครับผมนะก็อย่าลืมที่จะหนึ่งเลยนะครับผมนะกดติดตามนะครับผมนะและกดกระดิ่งนะครับช่องผมเนาะเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆเวลาผมเนี่ยลงคลิปอะไรไปอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> และในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนเข้าเอ่อเอ่อเข้า Free Fire X Max นะครับผมนะโดย อ่าขั้นตอนแรกเลยนะนะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมต้องมีอีเมลใหม่คนละหนึ่งนะครับผมนะต้องไปสมัครอีเมลใหม่ก่อนนะครับผมนะอืมและนะครับผมนะรายละเอียดหรือว่า ทำยังไงเข้ายังไงนะครับผมก็จะมาบอกในคลิปนี้นะครับต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมนะโอเคถ้างั้นถ้าทำตามที่ผมบอกหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับโอเคงั้นเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะว่าว่าต้องทำยังไงบ้างถึงจะเข้าได้นะครับผมนะทุกคนโอเคไปดูคลิปกันเลย โอเคครับทุกคนนะครับผมนะขั้นตอนที่สองเลยนะครับผมนะทุกคนครับก่อนที่เราแบบจะ เอ่อเข้าไปโหลดนะครับทุกคนทุกคนสมัครอีเมลกันแล้วใช่ปะอืมถ้าทุกคนสมัครกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับต้องเป็นอีเมลใหม่เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นเอ่อแอปนี้ไหมครับ วี พี เอ็น นะครับผมนะทุกคนนี่ครับแอปนี้นะครับทุกคนนะให้เรากดเข้าไปนะครับผมนะ ผมจะกดเข้าไปนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนมันก็แบบอาจจะช้าหน่อยเนาะคือเพราะว่าเครื่องผมเนี่ยค่อนข้างที่จะช้านะครับท่านผู้ชมนะ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมพอเราเข้ามาแล้วใช่ปะเออทุกคนเห็นอ่า เหมือนแบบสัญญาณป่ะทุกคนเหมือนเหมือนสัญญาณมือถืออะสีเขียวๆนะครับผมนะให้กดเข้าไปนะครับผมนะแล้วให้ทุกคนเนี่ยเลือกนะครับผมนะอืมตรงแบบประเทศนะครับผมนะประเทศผมเดี๋ยวผมจะเลือกอ่าที่ห้าเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับผมทุกคนมันก็จะมีโฆษณานะครับผมนะเราไม่ต้องสนใจนะครับผม <laughs> โอเคพอเรากดแล้วใช่ปะเราก็กดเห็นสีฟ้าๆปะให้เรากดนะครับผมนะทุกคนครับ โอเคประมาณนี้เลยนะครับผมนะพอเรากดปั๊บนะครับท่านผู้ชมก็ต้องรอก่อนนะครับผมนะนี่นะครับผมนะนี่ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับคือนี่คือการใช้งานของมันแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผมทุกคนครับขั้นตอนที่สองเลยนะครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาใน Play Store นะครับผมเชื่อว่าทุกคนมีทุกคนอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับเราก็เปลี่ยนเอ่ออีเมลนะครับผมนะเป็นอีเมลที่เราสมัครใหม่นะครับผมนะย้ำต้องเป็นอีเมลที่สมัครใหม่เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับโอเคแล้วงั้นเรากดเข้าไปนะครับผมนะพิมพ์ว่านะครับผมนะ Free Fire X Max นะครับผมนะอืม โอเคครับท่านผู้ชมเรากดเข้ามาแล้วใช่ปะเออนี่ท่านผู้ชมเห็นปะเนี่ยผมติดตั้งแล้วนะครับผมทุกคนคือมันติดตั้งได้แล้วนะครับนะท่านผู้ชมนะพอเราติดตั้งเสร็จใช่ปะเออสมมติว่าตอนตอนเนี้ยคือท่านผู้ชมเนี่ยติดตั้งเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคพอติดตั้งเสร็จแล้วใช่ปะให้ทุกคนกดออกนะครับผมนะกดออกอ่ะจบแล้ว โอเคท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมนะครับผมนะ กดเข้าไปเอ่อนี่แอปนี้เลยนะครับผมนะ H O L A นะครับผมนะ วี พี เอ็น นะครับผมนะอืมชื่อมันก็แบบ วี พี เอ็น วี พี เอ็น นะครับนะนะท่านผู้ชม <laughs> แค่ท่านให้ทุกคนเนี่ยกดเข้าไปเลยนะครับผมทุกคน แล้วเราก็รอสักครู่นะครับผมนี่มันจะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ทุกคนเห็น Free Fire นี่ปะเออนะท่านผู้ชมนะ ให้เรากดเข้าไปแต่คือตัวนี้เนี่ยผมทำแล้วนะครับผมนะคือผมลองก่อนที่ผมเนี่ยจะมาทำคลิปนะครับท่านผู้ชมนะโอเคผมจะมาบอกวิธีนะครับผมนะให้ให้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดเข้าไปนะครับผมนะกดเข้าไปแล้วใช่ไหมตอนแรกมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับผมนะให้เราเลือกประเทศด้วยการเห็นท่านผู้ชมเห็นแบบอ่าธงไหมธงชาตินะนะท่านผู้ชมให้เรากดเข้าไปนะครับผมนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วเราก็พิมพ์ว่าสิงคโปร์นะตามที่ผมบอกเลยนะครับผมนะถ้าเป็นสิงคโปร์จะง่ายๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมพอกดเข้าไปแล้วใช่ไหมคะไอ้ใช่ไหมคะใช่ไหมครับนะทุกคนพอกดเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็กดเอ่อเลือกตรงเป็นธงนะครับผมนะเป็นธงสิงคโปร์นะครับผมกดเข้าไปแค่นี้เองนะครับท่านผู้ชมนะพอกดเข้าไปใช่ปะแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยรอนะครับผมนะท่านผู้ชมเห็นไอ้ตรงเขียวๆเป็นลูกศรไหมให้ตรงนั้นเนี่ยมันจะเอ่อเป็นแบบมันจะเหมือนแบบยังไงมันติ้งดิ้งดิ้งดิ้งมันจะเป็นเหมือนอะไรวิ่งนะคะนะท่านผู้ชมให้เรารอนะครับผมนะรอสักพักหนึ่งนะครับผมนะไม่สักพักหรอกนะทุกคนแล้วเราก็กดเปิดนะครับมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะนะท่านผู้ชมให้เรากดเปิดปุ๊บนะกดเปิดปั๊บเนี่ยโอเคกดเปิดมันก็จะเข้ามานะครับผมนะมันจะเข้านะนะท่านผู้ชมเข้าไปในเอ่อเขาเรียกว่าไงเดียเข้าไปใน Free Fire X Max นะครับท่านผู้ชมครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะตัดอ่าตัดไปตอนที่แบบผมอัดไว้นะครับผมนะอืมผมจะอธิบายนะครับว่าเราต้องทำไงบ้างนะครับผมนะอืมต้องดูคลิปนี้จบเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับโอเคงั้นเราไปดูในคลิปเลยดีกว่านะครับผมนะโอเคไปกันเลยโอเคครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นแบบตัวอย่างที่ผมอัดไว้แล้วนะครับผมนะนี่มันอันตอนแรกนะครับผมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะทุกคนพอเรากดไปใช่ไหมเลือกประเทศไปใช่ไหมทุกคนให้ทุกคนกดสีเขียวนะครับผมเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ไม่ใช่นี่ให้ทุกคนกดสีเขียวนะครับผมนะแล้วก็รอนะครับผมนะทุกคนครับโอเคโอเคครับทุกคนตอนนี้มันเข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนะครับผมอันนี้ตอนผมอัดไว้ตอนสี่โมงยี่สิบเอ็ดนะครับผมนะทุกคนครับนี่เลยนะครับผมนะสี่โมงยี่สิบเอ็ดนะครับผมเป๊ะเลยนะครับผมทุกคน <laughs> นะครับรอแป๊บหนึ่งก่อนนะครับท่านผู้ชมคือโทรศัพท์เราเนาะคือมันเดี๋ยวนะยืนยันนะครับผมนะทุกคนกดยืนยันให้หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับผมนะเป็นไมค์นะครับผมนะการโทรอะไรเงี้ยก็ก็กดเหมือนแบบ Free Fire ทั่วไปนั่นแหละครับทุกคนกดอนุญาตนะทุกคนเนาะคือผมต้องบอกอธิบายก่อนเลยนะครับว่า Free Fire X Max เนี่ยมันค่อนข้างที่จะคมชัดนะครับผมนะเออแล้วก็กราฟิกอะไรเนี่ยมันจะดีแต่ว่ามันต้องแลกกับอ่อยังไงเดี๋ยวแลกกับสเปคหน่อยสเปคหน่อยๆแล้วก็พื้นที่นะครับผมนะโอเคพอมันเข้ามาแบบนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับให้ทุกคนเนี่ยเห็นนะทุกคนเห็นอ่าอื่นๆไหมเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูนะครับทุกคนดูอ่านี่นะครับผมนะ โอ้โห อย่างเท่ครับทุกคน ดูมีโลโก้ Free Fire ด้วย เนี่ยเรากดอื่นๆนะครับผมนะ แล้วเราก็กดล็อกอิน เอ่อ อีเมลที่เราสมัครใหม่นะครับผมนะทุกคนครับ ผมขอข้ามมาตรงนี้เลยเนาะ เพราะว่าผมเนี่ย เอ่อ ล็อกอินไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ อืม ล็อกอินด้วยอีเมลใหม่นะครับท่านผู้ชม อันนี้คือแบบเน็ตมันช้าหน่อยๆนะครับท่านผู้ชม อ๋อ โอเคครับ กดเข้าไปเลย โอเค ทุกคน พอเรากดเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ คือมันได้นะครับผมนะ คือเข้าได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่มันจะมีสองนะครับ ระหว่างเอ่อไทยกับสิงคโปร์นะครับนะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดตรงสิงคโปร์แล้วกดเอ่อตกลงไปนะครับผมนะ แล้วก็กดตกลงนะครับผมทุกคน โอเค แล้วกดเข้าเกมไปเลย รอสักครู่นะครับผมนะ คือ คือเครื่องผมเนี่ยค่อนข้างที่จะช้าหน่อยนะครับผมนะทุกคน โอเค พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเนาะ ถ้ามันเข้ามาแล้วเนี่ย หน้าใหม่เลย มันต้องเป็นกันทุกอันใช่ป่ะ เออ ผมก็จะเลือกเป็นผู้ ผู้เริ่มต้นนะครับผมนะทุกคนครับ อืม พอเรากดปั๊บเราต้องรอหน่อยนะครับท่านผู้ชม คือมันค่อนข้างที่จะช้านะครับผม ช้านิดหน่อยนะ มัน มันแล้วแต่เครื่องเนาะ ถ้าเครื่องแบบแรงหน่อยนะ มันก็จะเร็วนะครับผมนะทุกคนครับ <laughs> ไอ้ อันนี้ผมแบบ คือเครื่องผมก็ไม่แรงอะไรมากเนาะ โอเค นะครับผมนะ ขั้นตอนที่สองเลยนะครับผมนะ เกมทุกเกมก็ต้อง โอ้โห เดี๋ยวเบ็ดนะครับผมนะ เราต้องใส่ชื่อด้วยนะครับผมนะทุกคน มันก็เหมือนธรรมดานั่นแหละนะครับทุกคน เราผมจะใส่ชื่อไปก่อนแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเค น่าจะได้แล้วแหละนะทุกคน กดตกลงไป ยืนยัน นะครับผมนะ นี่เลยนะครับผม เข้าได้แล้วนะครับผมนะทุกคน คือเราต้องรอก่อนเนาะ เพราะว่านะครับ มันต้องเข้าเกมก่อนนะครับผม นี่เลย เข้าได้แล้ว คือเน็ตมันช้าเว้ยทุกคน โอ้ย อนาถจัง ฮัลโหล นะครับผม แล้วทุกคนรอรอรอแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ คือเราจะต้องเข้าไปในหน้าตัวเกมก่อนนะครับ ผมจะให้ดูว่าแบบกราฟิกเนี่ยมันสวยขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม นะ เราต้องรอนิดหนึ่งนะทุกคนนะ โอเค ทุกคนตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมดูดิ โอ้โห ดูดิ ค่อนข้างที่จะแบบ โอ้โห ค่อนข้างจะแบบดีเลยอะทุกคนนะ <coughs> คือแบบดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมดูดิ คือมันชัดนะครับท่านผู้ชมนะ เออท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนะ เออ คือมันชัดแบบมันดูแบบดูดีนะทุกคน งั้นผมขอออกจากล็อบบี้นะ นะท่านผู้ชม ให้ทุก ให้ทุกคนเนี่ยกดออกจากล็อบบี้ได้เลยนะครับผมนะ มาดูว่าแบบ มันเข้าได้จริงนะครับนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมขอกดรับของก่อนนะครับผมนะแป๊บหนึ่ง คือผมพูดติดขัดๆก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ หรือว่าผมพูดเร็วเกินไปเนี่ย ให้เรากดย้อนกลับไปดูใหม่นะก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับเนาะ โอ้ย โอเคท่านผู้ชม นะ กดออกไปนี่นะครับผมนะ เราก็เข้ามาแล้วนะครับผมนะสำหรับ Free Fire X Max นะครับผมแล้วนี่คือไม่ได้ตัดต่อนะครับผมนะนี่คือ เรื่องจริงเลยนะครับผมนะเราเข้าได้จริงนะครับผมนะทุกคนครับอืมถ้าทุกคนเข้าได้แล้วเนาะเป็นบางคนนะทุกคนก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ให้ผมด้วยนะ เพราะว่าผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจเว้ยในการแบบ ทำคลิปต่อไปนะครับผมนะทุกคนครับ นะทุกคนส่วนสิทธิ์ขั้นสูงก็เหมือนเหมือนกันนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะพามาดูแบบกิจกรรมอะไรนิดหน่อยๆเนาะของแบบ Free Fire นะครับผมนะ X Max นะครับท่านผู้ชมนะ โดยรวมนั้นเนี่ยนะครับผมนะกิจกรรมหรือว่าอะไรต่างๆนะทุกคนมันก็อาจจะคล้ายๆกันนะมันก็เหมือนกับเซิร์ฟ เอ่อ Advance หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับผมนะแต่ว่า Advance เนี่ยผมยังเข้าไม่ได้นะครับผมดูทุกคนโอ้โหอันนี้คือแบบเติมเพชรเว้ยทุกคนสองร้อยเพชรเนี่ยจะได้กระเป๋าเว้ยทุกคนแล้วดู ice wall ดิกี่เพชรอันเนี้ย แปดร้อยเพชรนะครับท่านผู้ชมครับนะแล้วเราก็มาดูแบบอะไรคือคือผมแบบเน็ตมันช้านิดหนึ่งนะทุกคนเออสุดนี้ก็แบบกิจกรรมมันก็จะคล้ายๆกับ ของเซิร์ฟไทยนะครับผมนะอืมนะทุกคนนะเดี๋ยวนี้ผมกดรับก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหเน็ตจบแล้ว โอ้ย เนี่ยครับผมนะทุกคนมันก็คล้ายๆกันนะครับท่านผู้ชมครับโอเคต่อไปนะครับผมจะพามาดู Lucky Royale กันหน่อยนะครับว่ามันมีของอะไรมาบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวนะตัวนี้คืออะไรเนี่ยกดกากบาทไปก่อน โอ้โหทุกคนดูดิมันจะเป็นชุดนะครับท่านผู้ชมโอ้โหอย่างเฟี้ยวนะครับท่านผู้ชมนะ <laughs> แม่งอย่างเฟี้ยวจัดเลยอ่ะส่วนตัวนี้นะมันต้องขึ้นอะไรอย่างนี้เดี๋ยว อ๋อนะครับชุดผู้ชายนะทุกคนถ้าเป็นเซิร์ฟไทยเนี่ยมันจะเป็นชุดผู้หญิงใช่ไหมทุกคนมันก็จะเป็นเอ่อชุดผู้เอ่อเป็นชุดผู้ชายนะครับผมโอ้โหพูดดีแต่ขาดจบเลย นะทุกคนโดยรวมเนี่ยมันก็คล้ายๆกันหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับนะทุกคนนี่ดูเลยคล้ายๆกันนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็น เอ่อเป็นชุดเป็น skin ปืนนะครับผมนะและตัวนี้เลยเป็นเอ่อ Lucky Royale นะครับผมนะเป็นผู้ชายนะครับผมผมกดไปเลย <laughs> แต่มันก็คงไม่ได้หรอกนะทุกคนคือผมแบบสายเกลือนะเข้าใจว่ากดอะไรก็เกลือนะทุกคน <laughs> นี่นะครับผมนะโดยรวมๆเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับนะ ก็นะครับผมก็สามารถนำพาทุกคนเนี่ยเข้ามาได้แล้วนะครับผมนะทุกคนทุกคนก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชมครับนะ <laughs> โอเคครับทุกคนงั้นแบบถ้าใครไม่เข้าใจหรือว่า แบบยังไงอ่ะคือแบบ ผมผิดพลาดตรงไหนหรือว่าอยากให้ผมเนี่ยแก้ไขตรงไหนนะครับผมทุกคนทุกคนก็สามารถที่จะเอ่อคอมเมนต์ใต้คลิปผมได้นะครับผมทุกคนครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็ขอประมาณนี้เลยนะครับผมนะขอจบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะถ้ามันมีอะไรอัปเดตมาใหม่เนี่ยทุกคนผมก็จะเอ่ออัปเดตลงให้ทุกคนดูนะครับผมนะทุกคนทุกคนก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกดติดตามและและอย่าลืมกดกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับผมนะทุกคนครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะผมต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ